สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์สาว MG Supreme อ่อนนุช 46 นะคะ ในยามเช้าวันนี้เลยค่ะ เช้าวันดีนะคะฤกษ์งามยามดีเลยค่ะ กับลูกค้าท่านแรกนะคะ ที่จะมารับรถ All New MG5 หรือ MG5 ของเรานะคะ ซึ่งเป็นสีดำรุ่น X คันนี้เลย ก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถนะคะ เราต้องมาเตรียมความพร้อมมาตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะรอรับคุณลูกค้าเพื่อมารับรถคันนี้ไปนะคะ ซึ่งในทุกๆขั้นตอนเนี่ยเซลล์จะมีส่วนร่วมเสมอเพื่อดูแลรถให้คุณลูกค้านะคะ รถคันนี้สาวเตรียมการและดูแลตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนถึงตอนนี้ และหลังจากรับไปแล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าท่านแรกของ MG Supreme ที่มารับรถ All New MG5 X สีดำคันนี้จะเป็นใคร อดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้ากำลังเดินทางมาค่ะ ตอนนี้เซลล์ขออนุญาตตรวจสอบรถกันก่อนนะคะ ค่ะนี่นะคะก็คือลูกค้าท่านแรกนะคะของ All New MG5 ของเรานะคะ
ครับ
รุ่น X คันสีดำที่สาวพาไปเมื่อเช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราก็อธิบายการใช้งานรถไปแล้วนะคะทีนี้
ครับ
สาวอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เห็นรถคันนี้แล้ว แว็บแรกเลยที่เราเจอค่ะ ที่ตอน test drive เมื่อวานเป็นไงบ้างคะ
ก็ จริงๆแล้วอ่ะเราแอบลึกๆดูมานานแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งชอบในการดีไซน์ชอบ
ค่ะ
ความใหญ่ของรถนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ภายในก็โอเค
ค่ะ
จากที่ลอง test ดูเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้เลยครับ
ค่ะ
ช่วงล่างก็โอเคครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วที่นี่อะคะเป็นยังไงบ้างกับ MG Supreme ประทับใจไหมโชว์รูมเป็นยังไง รวมถึงสาวด้วยเป็นยังไงบ้าง <laughs> อย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นกันเองดีฮะคุณสาวครับเป็นกันเองแล้วก็ศูนย์
ค่ะ
โอเคเลยครับศูนย์โอเคกว้างแล้วก็
กว้างเนอะ
สมควรที่จะมาออกที่นี่นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคนนี้คนใช้รถใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
คนใช้รถอันนี้น้องโยนะคะน้องโยคนใช้รถค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้สวยเหมาะสมกับ All New MG5 ของเรามากเลยค่ะ พูดน้อยแต่น่ารักนะคะ
<laughs>
ค่ะ ทางยังไงวันนี้สาวขอบคุณมากนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อกันได้เหมือนเดิมเลยทุกอย่างตั้งแต่ก่อนซื้อหรือหลังซื้อ
ครับผม ได้ครับ ครับ
รวมถึงถ้าโทรเซลล์ไม่รับก็ 1267 ได้เหมือนเดิมค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Invincible.